ไลโอโคตรแย้ยักษ์ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนังที่มีความพยายามในการจะสร้างสรรค์ให้มันดูสากลและเข้าถึงง่ายในทุนที่มันมีน้อยและมันมีความจำกัดแต่หนังนั้นก็ฝากรอยบาดแผลไว้เยอะมากๆตลอดทั้งเรื่อง จนเราเนี่ยสามารถรู้สึกได้เลยนะครับว่าหนังเนี่ยมันควรจะดีได้มากกว่านี้
สัตว์ประหลาด นี่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม INFIN วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์หนัง monster เรื่องล่าสุดของไทยนะครับซึ่งประเภทนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นในบ้านเรานะครับเพราะหนังแนวนี้เนี่ยมันต้องใช้ทุนค่อนข้างมากพอสมควรเลยแล้วก็เรื่องการผลิตที่ค่อนข้างจะยากมากฝั่งบ้านเราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่กับค่ายน้องใหม่อย่างในเลมิตหนังฟิล์มเนี่ยเขากล้าที่จะผลิตขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขอชื่นชมในความกล้านี้นะครับที่คิดจะแหวกแนวหนังเดิมๆของไทยก่อนอื่นต้องขอบอกไว้เลยนะครับถ้าเสียงแปลกเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเจ็บคอมากๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยก็มาสู่ช่วงรีวิวเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยไปดูจากรอบสื่อมานะครับเผื่อบางคนเนี่ยงงว่าทำไมได้ดูแล้วหนังฉายยี่สิบแปดไม่ใช่หรอนะครับก็ต้องบอกนะว่าไปดูรอบสื่อมาเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็สำหรับไลโอโคตรแย้ยักษ์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนัง monster อีกเรื่องของไทยที่เรื่องบทเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างอะไรกับหนัง monster ไทยของสมัยก่อนเลยบาดแผลของบทเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับจนผมเนี่ยไม่สามารถหาจุดไหนมาปฏิเสธได้เลยแต่หนังเนี่ยมันไม่ได้แย่ไปซักทุกอย่างนะครับเรื่องบทมันก็พอมีข้อดีแล้วก็พอมีบางจุดนะครับที่เรามองว่าเออมันต้องแบบนี้เออมันต้องพูดแบบนี้ทำนองนี้นะครับมันพอแบบว่ารับได้นะครับแต่มันก็แย่ซะส่วนมากนะครับในส่วนตัวของผม แล้วมันเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเราแบบว่าแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยเอาจริงดิอยู่หลายฉากมากๆนะครับ หนังเนี่ยมีการปูอะไรที่ค่อนข้างเร็วนะครับจนบางครั้งเนี่ยไอสิ่งที่เราอยากจะรู้เนี่ยตัวหนังเนี่ยก็แทบจะไม่ได้บอกอะไรกับเราเลยนะครับแล้วก็พวกเรื่องข้อผิดพลาดด้านเทคนิคภาพการนำเสนอนะครับที่บางฉากเนี่ยคุณจะพูดว่าอีหยังวะ ตอนแรกๆเนี่ยเรายังเห็นอยู่เลยแป๊บๆเนี่ยไปไหนแล้ว คือจุดผิดเนี่ยเยอะมากๆนะครับขนาดตัวผมเนี่ยกะจะเข้าไปดูแบบไม่จับผิดหนังแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวหนังเนี่ยโชว์ให้เราได้เห็นในขณะที่เราแบบยังรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้จับผิดนะแต่คือฉากเนี้ยคือมันเป็นแบบนี้ได้หรออะไรทำนองนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเห็นผมบ่นเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่จริงๆช่องผมเนี่ยทำคลิปของหนังเรื่องนี้ไว้เยอะมากๆก็คือแนวแนว support หนังเรื่องนี้นั่นแหละครับคนดูขาจรเนี่ยก็อย่าเพิ่งทัวร์ลงผมกันนะครับด้านต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของ ซี จี ส่วนตัวเนี่ยผมขอไม่ติในส่วนนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีทุนที่ค่อนข้างจะจำกัดพอตัวเลยกับหนังแนว monster ถ้าเปรียบเทียบนะครับก็คือทุนเนี่ยมันน้อยกว่าหนังเกรดไหนไม่รู้นะครับของฮอลลีวูดอีกนะครับแค่ห้าสิบล้านเท่านั้นหนังเกรด B ของฮอลลีวูดนะครับอย่างบางเรื่องเนี่ยมันก็ตกร้อยกว่าล้านแล้วนะครับผมพูดจริงๆนะ แต่สำหรับ ซี จี ของหนังเรื่องนี้เนี่ยได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแม้มันเนี่ยจะไม่ได้ดีถึงขนาดที่เราเห็นแล้วเราจะพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยฉากนี้มันสวยนะฉากนี้มันเนียนตาสัสๆอะไรทำนองนี้นะครับมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลยผมเนี่ยเข้าใจในส่วนนี้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของนักแสดงนะครับส่วนตัวผมมองว่านักแสดงหลักๆเนี่ยเล่นดีทุกคนเลยนะครับเล่นดีแบบโอเคเลยแต่แค่เรื่องบทเนี่ยมันอาจจะส่งให้เป็นแนวๆนั้นก็เลยอาจจะมีรู้สึกว่าการพูดและ react เนี่ยมันดูแปลกๆและดูขัดๆยังไงไม่รู้นะครับ สรุปเลยก็คือไลโอโคตรแย้ยักษ์เนี่ยหนัง monster ไทยเรื่องใหม่ที่เป็นหนังที่ผมเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดนะครับว่าเป็นหนัง monster ที่ดีที่สุดของไทยเพราะระหว่างทางการนำเสนอของหนังเรื่องนี้นะครับเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดตลอดทั้งเรื่อง หนังมีการบิ้วให้คนดูเนี่ยอยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยหนังก็ตัดจุดนั้นไปดื้อๆหลายๆฉากเนี่ยที่ล้วนรู้สึกขัดใจมากๆ ซี จี เนี่ยพอยอมรับได้นะครับแต่มันเนี่ยไม่ได้เท่ากับฮอลลีวูดแน่ๆเรื่องเสียงร้องของเจ้าแย้เนี่ยก็ขัดใจสุดๆไปเลยถ้ามันเป็นอีกแบบนะครับเวลาคำรามเนี่ยน่าจะมีความน่าเกรงขามมากกว่านี้และก็ดู Impact มากๆกว่านี้นะครับ หนังเนี่ยมีความพยายามที่จะสร้างสรรค์หนังแนวใหม่ๆให้วงการไทยนะครับการที่อยากจะนำเสนอแต่ทุกๆองค์ประกอบเนี่ยมันดูขัดกันไปหมดจนเราเนี่ยแทบจะไม่ได้รู้สึก enjoy ไปกับมันเลยหรือตื่นเต้นอะไรเลย คะแนนที่จะให้นั่นคือห้าเต็มสิบนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปพูดคุยหลังดูจบนะครับคลิปนั้นเนี่ยน่าจะมีการพูดถึงสิ่งที่อยากจะพูดในตัวหนังนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดเนี่ยกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ